สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศเยอรมัน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Hagazussa คำสาปแม่มด ก่อนจะเข้าเนื้อหา ผมขอพูดสักนิดหนึ่งนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวจิตวิทยาที่สื่อถึงความโหดร้ายของจิตใจมนุษย์ ซึ่งเรื่องราวได้เล่าถึงครอบครัวหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด พวกเธอโดนชาวบ้านขับไล่จนต้องไปอาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่า ความโดดเดี่ยวเดียวดายและเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้น ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เทือกเขาแอลป์ศตวรรษที่ 15 ในช่วงฤดูหิมะตก มาท่ากับออเบิร์นสองแม่ลูกกำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากออกมาหาอาหารประทังชีวิต และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะพวกเธอถูกชาวบ้าน กล่าวหาว่าเป็นแม่มด นั่นจึงทำให้พวกเธอต้องมาอาศัยอยู่ในป่า ท่ามกลางความเงียบสงัด และอากาศที่เหน็บหนาว มีเพียงกองไฟเล็กๆ ที่พอจะเพิ่มความอบอุ่นได้ และในวันนั้น มาธาก็พบว่ามีใครบางคน ได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ พวกเขาแต่งตัวประหลาด พร้อมกับลั่นกลองอย่างเสียงดัง มาธาจึงเปิดประตูออกไปดู เธอก็เห็นว่าเป็นผู้ชาย3คน ที่ตามมารังควานจากหมู่บ้าน พวกเขาไล่ให้เธอไปตายซะ ออเบิร์นที่รู้สึกกลัว เธอจึงรีบมากอดแม่เอาไว้ เช้าวันต่อมา ในขณะออเบิร์นกำลังเก็บที่นอน จู่ๆเธอก็เห็นว่ามีรอยเลือด ได้เปื้อนอยู่ตรงผ้าปู ด้วยความที่กลัวว่าแม่จะรู้ เธอจึงรีบเอาผ้าผืนนั้นไปซ่อนไว้ทันที ต่อมา ในขณะที่เธอออกมาหาฟืน เธอก็บังเอิญเห็นว่า แม่เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป แม่นั่งเหม่อลอยแล้วมองเข้าไปในป่า แถมตอนนั้นก็เหมือนว่าแม่จะท่องบทสวดอะไรบางอย่าง ออเบิร์นจึงพยายามเรียกให้แม่มีสติ แต่ก็ไม่เป็นผล และจู่ๆตัวของแม่ก็ล้มตึ้งลงไปที่พื้น หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น มาธาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาการของเธอทรุดหนักจนช่วยตัวเองไม่ได้ ออเบิร์นจึงไปตามหมอในเมือง เพื่อที่เธอต้องการจะรักษาแม่ แต่พอมาถึง หมอก็ต้องส่ายหัว เพราะอาการที่แม่เป็นมันหนักเกินเยียวยา ออเบิร์นมองดูแม่ด้วยความสิ้นหวัง พร้อมกับคำถามที่ค้างในใจ ว่าแม่ของเธอเป็นอะไรกันแน่ หรือว่าเป็นอย่างที่ชาวบ้านพวกนั้นบอก เด็กตัวเล็กๆ ไม่สามารถคิดอะไรไปได้มากกว่านี้ และหลังจากคุณหมอกลับออกไป ออเบิร์นก็พยายามจะป้อนข้าวแม่ โดยเธอบอกให้แม่กินสักหน่อย เพื่อจะได้มีแรง แต่ถึงจะพูดยังไง แม่ก็ไม่สามารถกินได้ เพราะถ้าเธอกินเข้าไป ก็จะอ้วกออกมาทันที ออเบิร์นจึงคิดว่าการที่ทำแบบนี้ มันยิ่งทรมานแม่มากกว่าเดิม พอตะวันเริ่มลับขอบฟ้าทุกอย่างแถวนั้นก็เงียบสนิท ไม่มีเสียงสิงสาราสัตว์เดินผ่านแม้แต่น้อย ทางด้านออเบิร์นก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะเธอน่าจะเหนื่อยกับการดูแลแม่ แต่ยังไม่ทันจะหลับเสียงเรียกของแม่ก็ได้ดังขึ้น ออเบิร์นก็แปลกใจ ว่าทำไมแม่ถึงเรียกเธอได้ ทั้งๆก่อนหน้านี้แม่แทบจะไม่มีแรง แต่พอเธอเดินออกไปดูปรากฏว่าเป็นแม่ของเธอจริงๆสภาพที่เห็นก็ต่างไปจากเดิมแม่ดูแข็งแรงยิ้มสง่าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแม่ยังขอให้เธอ มานอนเป็นเพื่อนอีกด้วย แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืนออเบิร์นก็รู้สึกว่า แม่เริ่มมีอาการแปลกๆแม่พยายามล้วงเข้าไปในผ้าห่มจนถึงอวัยวะเพศของเธอ เธอจึงร้องด้วยความเจ็บปวดแต่แม่กลับมีความสุขและเอาประจำเดือนขึ้นมาดูดกิน เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ออเบิร์นกลัวมากๆเธอจึงรีบลุกออกมาจากที่นอนส่วนแม่ก็คลุ้มคลั่งกรีดร้องจนทั่วบ้าน พอถึงตอนเช้าออเบิร์นก็เห็นว่าแม่ได้หายตัวไป เธอจึงพยายามออกตามหาและเธอก็พบว่ามีรอยเท้าที่เดินลากยาวเข้าไปในป่า เธอจึงรีบตามเข้าไป และสิ่งที่อยู่ต่อหน้ามันก็ทำให้หัวใจของเธอแทบแตกสลาย เมื่อเธอเห็นว่าแม่ ได้นอนตายอยู่ตรงโคนไม้ สภาพของศพแทบดูไม่ได้ แถมยังมีงูดำได้เลื้อยอยู่บนร่างอีกด้วย จนเวลาผ่านไปหลายปีออเบิร์นก็โตเป็นผู้ใหญ่ แต่เธอก็ยังอาศัยอยู่ในป่าเหมือนเดิม อาชีพของเธอคือการเลี้ยงแพะ รีดเอานมออกไปขาย แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับพวกชาวบ้านไม่ต้อนรับเธอ เวลาที่เธอเข้าไปในหมู่บ้านเธอก็จะถูกรังแกตลอดแต่โชคดีที่วันนั้นสวินดาหญิงสาววัยกลางคน ได้มาช่วยเอาไว้ เธอพยายามทักทายอย่างเป็นมิตรโดยความที่ออเบิร์นไม่เคยมีเพื่อนเธอจึงเขินอายเหมือนยังไม่กล้าสู้หน้าคน และทุกๆวันออเบิร์นก็จะไม่สามารถออกไปจากบ้านได้นานเพราะตอนนี้เธอมีลูกแล้วแต่หนังก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าใครคือพ่อของเด็กออเบิร์นเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวมาตลอดโดยเธอให้น้ำข้าวกับนมแพะเป็นอาหาร และในวันเดียวกันออเบิร์นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเรียกเธออยู่ที่หน้าบ้านเธอก็แปลกใจอยู่นะครับเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครมาหาเธอที่บ้านเลย นั่นจึงทำให้เธอเดินออกไปดูปรากฏว่าเป็นสวินดาหญิงสาวที่พบเมื่อกี้นี้สวินดาได้มาชวนให้เธอออกไปเดินเล่นด้วยกัน ในตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้ถามถึงสารทุกข์สุขดิบตามประสาคนเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆและดูเหมือนออเบิร์นจะเริ่มไว้ใจ ให้สวินดาเป็นเพื่อนกับเธอได้ แต่ก่อนที่สวินดาจะกลับเธอก็บอกเอาไว้ว่าบนภูเขามีบาทหลวงคนหนึ่งที่ต้องการจะพบตัวของออเบิร์น ออเบิร์นจึงตัดสินใจ เดินทางไปที่นั่นทันที และพอไปถึง เธอก็ได้พบกับบาทหลวงที่มีสีหน้าไม่ค่อยรับแขก บาทหลวงได้พูดคร่าวๆว่าเขาเป็นแสงไฟแห่งความหวังที่จะนำผู้คนไปสู่แสงสว่าง แต่เมื่อชาวบ้านไม่ยอมรับครอบครัวของเธอ หัวกะโหลกของแม่จึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีก พอพูดจบ บาทหลวงก็มอบหัวกะโหลกให้กับออเบิร์น ต่อมาในขณะที่เธอจะเดินทางกลับบ้าน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ออเบิร์นเธอพบว่ามีเสียงเหมือนเท้าคนที่เดินย่ำอยู่บนหญ้าและมีเสียงกิ่งไม้หักที่ดังขึ้นในทุกขณะ เธอจึงพยายามมองดูรอบๆ แต่เธอก็ต้องประหลาดใจ เมื่อไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย วันต่อมา ออเบิร์นก็มารีดนมแพะตามปกติ แต่อยู่ดีๆ เธอกลับทำสีหน้าแปลกๆ เธอล่องลอยไปในจินตนาการอย่างมีความสุข แต่จู่ๆเสียงเรียกของสวินดา ก็ได้มาขัดเอาไว้เสียก่อน สวินดาได้มาหาเธอที่บ้าน พร้อมกับเอาผลไม้มาฝาก แต่ตอนนั้นสายตาของเธอก็ดันมองไปเห็นหัวกะโหลก เธอรู้สึกไม่ค่อยดี จึงขอตัวกลับออกไป เมื่อถึงตอนค่ำออเบิร์นก็เหมือนจะค้างคาจากตอนกลางวัน เธอรีบปิดห้อง แล้วช่วยตัวเองจนเสร็จ พอถึงตอนเช้า หลังจากที่เธอป้อนนมลูก เธอก็มานั่งเล่นอยู่บนภูเขา หน้าตาของเธอดูมีความสุข เพราะตอนนี้เธอกับสวินดาเป็นเพื่อนกันแล้ว แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อสวินดาไม่ใช่คนที่ไว้ใจได้จริงๆ สวินดาได้วางแผนชวนออเบิร์นไปนอนเล่นอยู่ที่ทุ่งหญ้า แล้วเธอก็หักหลัง โดยให้สามีของเธอคืนใจออเบิร์น แค่นั้นยังไม่พอ เมื่อออเบิร์นกลับมาที่บ้าน เธอก็พบว่าแพะทั้งหมดได้ถูกขโมยไป เหลือเพียงแพะตัวเดียวที่แขวนอยู่ในคอก เสียงร้องของมันดูเจ็บปวด ออเบิร์นจึงพยายามจะเข้าไปช่วย แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เพราะแพะตัวนั้นได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย ด้วยความโกรธแค้น ออเบิร์นจึงวางแผนจะเล่นงานพวกนี้กลับเหมือนกัน เธอเอาหนูติดเชื้อไปทิ้งในลำธารพร้อมกับฉี่ลงไปในน้ำ ทั้งๆที่เธอเป็นประจำเดือน และพอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็จุดเทียนที่หัวกะโหลกของแม่ แล้วก็ท่องบทสวด ซึ่งคล้ายกับมนต์ดำบางอย่าง เช้าวันต่อมา สิ่งที่เธอทำก็เหมือนจะได้ผล ชาวบ้านที่กินน้ำเข้าไป ก็ติดเชื้อตายกันหลายคน ทางด้านออเบิร์นก็ยืนดูด้วยความสะใจ และในขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้าน เธอก็แวะไปนั่งเล่นอยู่ในป่าคนเดียว จู่ๆเธอก็มองไปเห็นเห็ดที่มีหนอนไต่อยู่ยัวเยี้ย ด้วยความที่เธอหิวหรืออะไรก็ไม่ทราบ เธอดึงเอาเห็ดขึ้นมากิน จนทำให้เธอมีอาการหลอน ในตอนนั้นดูเหมือนเธอจะไม่มีสติ เธอเหม่อลอยเดินลงไปในน้ำ สายตาของเธอดูแข็งกร้าว ราวกับคนถูกผีสิง และสุดท้าย เธอก็ได้ทำเรื่องที่ไม่คาดคิด เธอเอาลูกกดลงไปในน้ำ จนเขาเสียชีวิตทันที เหตุการณ์นี้เมื่อนางจะบอกให้เรารู้ว่า เธอนั้นเสียสติไปแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน ออเบิร์นก็ยืนมองหัวกะโหลกของแม่ พร้อมกับในหูที่ได้ยินเสียงท่องบทสวดที่ดังมาจากไหนสักแห่ง และขณะเดียวกัน เธอก็เห็นว่ามีผ้าขาวได้วางอยู่ไกลๆ เธอจึงหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นร่างของลูกที่ตายไปแล้ว ทีแรกคิดว่าเธอจะเสียใจ แต่ที่ไหนได้ มันกลับไม่ใช่นะครับในตอนนั้นสายตาของเธอมองไปเห็นน้ำกำลังเดือดเธอจึงเอาร่างของลูกโยนลงไปในหม้อต้ม แล้วเอาเนื้อขึ้นมาแทะอย่างอร่อย ในขณะเดียวกันออเบิร์นก็ได้เห็นภาพหลอนอีกครั้งเธอเห็นว่าวิญญาณของแม่ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงประตู โดยความที่เธอกลัวเธอจึงวิ่งสติแตกออกมาจากที่นั่นแต่เสียงของแม่ก็ยังตามมาหลอกหลอนเธอไม่หยุด พอตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกลับหายไปเป็นปลิดทิ้งและดวงตาของออเบิร์นก็กลายเป็นสีขาวโพลงราวกับไม่ใช่มนุษย์ และก่อนที่หนังจะจบแสงอาทิตย์ที่เริ่มจ้าก็แผดเผาร่างของเธอ จนไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีชั้นเชิงมากๆผู้กำกับได้เล่นกับความรู้สึกของคนดูโดยมีหลายฉากที่ทำให้เราหดหู่จิตใจ และผมก็เชื่อว่าหลายคนยังสงสัย ว่าไหนล่ะแม่มดที่ถูกพูดถึง ผมจึงจะมาอธิบายตามความเข้าใจนะครับ คือหนังไม่ได้ทำให้เราเห็นตั้งแต่แรกว่าพวกเธอเป็นแม่มดจริงๆหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องที่พวกชาวบ้านสร้างมันขึ้นมาเพราะพวกเขาเห็นว่าพวกเธอไม่มีศาสนาเป็นคนนอกรีตวิปริตและมีพฤติกรรมแปลกๆเลยไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ แต่ในตอนสุดท้ายหนังก็เหมือนจะทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวของแม่มดมันก็อาจจะมีอยู่จริง อย่างไงก็ตามสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้นถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ